แม่ท้อใจ ลูกบอลตัวต่อ พันหัวลูกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ดึงออก ยี่สิบ ชั่วโมงกว่าจะหมด โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เชสวิลล์ในรัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา หลังจากที่ลูกฝาแฝดของลิซ่าโฮเซล ที่กำลังเล่นกันอยู่ แต่จู่ๆฝาแฝดผู้พี่ก็นึกสนุก ก่อนเทกล่องที่ใส่ลูกบอลที่มีลักษณะคล้ายตีนตุ๊กแกลงบนศีรษะของน้องสาว หลังจากที่แฝดน้องได้เดินออกมาหาแม่พร้อมกับของเล่นที่ติดอยู่เต็มหัว โดยแม่ของเด็กหญิงได้กล่าวว่าเธอใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง แต่เธอกลับแกะลูกบอลออกมาได้เพียง สิบห้า ชิ้นหลังจากที่แดนสามีของเธอกลับบ้านมา พวกเขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาใหญ่ หลังจากใช้เวลาเอาของเล่นทั้งหมดออกรวมกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง จากนั้นแม่และแฝดน้องก็ใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ในอ่างอาบน้ำและใช้ครีมนวดผมเพื่อคลายปมที่ยังเหลืออยู่บนหัวออก ซึ่งก็ทำให้เธอได้ตัดสินใจแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนได้ทราบถึงอันตรายที่มาจากของเล่นชนิดนี้เพื่อป้องกันไม่ให้พ่อแม่คนอื่นๆต้องเผชิญกับมัน พร้อมกับแนะนำว่าหากจะให้บุตรหลานเล่นของเล่นชิ้นนี้ ควรให้พวกเขาสวมหมวกอาบน้ำให้เด็กๆก่อนที่จะให้เล่น